กราบสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วคือเก่ามื้อนี้เมนูปลาหางแดงครับสิอบปลาหางแดงอะนะผมก็ได้เอามาจากตลาดพุ่นละแม่ค้าบอกว่าปลาหางแดงเขื่อนลำปาวนี่เดี๋ยวมาทำการแผ่เอาไส้เอาหยังมันออกแล้วครับ นี่ หลังจากนั้นปุ๊บเฮาก็ต้องมาหั่นเป็นบั้งเป็นบั้งเพราะว่าปลาซุมนี้ก้างมันหลาย หั่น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 ไปปั๊บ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 ตึ๊บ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 ก็สิหั่นห่างแหน่บ่ห่างแหน่ถี่แหน่แล้วแต่จังหวะครับพอดีช่วงนั้นหิวข้าวก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดสิเอามาอบเอาครับนี่ นี่นี่ปั๊บปั๊บปุ๊ยปึ๊บระวังมือระเทียดตึ๊บมักย่องหลายนั่นเห็นนะครับหลังจากปึ๊บเฮาสิเอามาหมัก ใส่เกลือผงชูรสใส่บ่หลายครับซ้ำนี่ คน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 ครับมานี่นี่ พอให้มันเข้ากันโคเลโคเลซื่อนี่นี่ปึ๊บพอให้มันทั่วๆกันนะนะครับอืมเอาขึ้นเตาอบแล้วครับนี่ อบแบบบ้านๆเฮานี่แหละอบใส่เตาอบทั่วไปนี่แหละ นี่ป๊าดสุดยอดเว้ย ตำบักแตงขึ้นเนาะคือสิคักเด้อนี่ ปึ๊บ นี่ หมุนเลยไฟใส่จัก พันองศาสิบ่ไหม้ซะติหืออืมพุ่นหมุนไปประมาณห้าสิบนาทีพุ่นไฟจับมับ หลังจากนั้นปึ๊บเฮาก็เลยมาเบิ่งบาดนี่เปิดขึ้นมาปึ๊บอันเจ้าว่าตาขาวปลาสุกพะนะปัดปลานี่ตาคือเหลืองวะ แม่นบ่น้อบ่เป็นปลา กินเหล้าหลายติหรือจั่งใด ปึ๊บนี่ครับ เอามาทอดไข่เพิ่มครับนี่ พี่นางเราก็ทำการสิทอดไข่ให้ใส่รสดี ที่แรกผมถามว่าเอาบ่ใส่ผงชูรสบ่เลาก็เลยบอกว่ารสดีผงชูรสก็มีคือกันเลาว่า ปั๊บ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 คนเฮ้ย คักขนาด เปิดแก๊สจะได้เพิ่นอืม คนยังบ่ทันได้แหลกผมก็เลยจับน้ำมันมานี่คนอีกพะนะ ปึ๊บ นี่เกียร์หยังว่าพูดน่ะโหต้องใส่หยังตกใส่กระทะมั้ง เออนั่นคือใส่หลายแท้น้ำมันพี่มันสิเปียงเออนั่นแหละทอดไปนี่ทอดแซ่บๆแล้วพี่เด้อ นั่นโอ้ยพุ่นล่ะไข่ฟูอ่องลองว่ามันบีบบักนาวใส่พร้อม นี่ครับ แซ่บแต่เด้คันกินกับตำบักหุ่งข้าวเหนียวร้อนๆนี่กับตำบักแตงตำบักถั่วพวกนี้เข้ากันกินได้หมดครับ ว่าแต่กินตอนหิว มันสิแซ่บรสกินหยังก็แซ่บนี่ครับทอดไข่แต่ละคนสิบ่คือกันนะครับเด้อบางคนเขาก็ปล่อยให้มันฟูปล่อยให้มันนั่นกามก่อนนี่ แต่ว่าเพิ่นก็สิพลิกเลยก็ดึงไข่กลางๆออกครับนะหลังจากมาปุ๊บเขาก็มาตำบักแตงครับเพิ่นตำไว้แล้วล่ะผมเพิ่งมาถ่าย ถ่ายบ่ทันนะไปเหี่ยวบังหันนี่นั่นแหละ นี่แหละครับปั๊บตุ้ยแต่ขนาดผมได้ยินเสียงเล่าตำแต่บักพริกซื้อน้ำลายแตกว่ะมาครับบาดนี่โอ้ยตำแตงเป็นตะกินมาคักนี่ซิมตำบักแตงก่อนครับนี่อืม ตำบักแตงพี่นางตำให้ครับสุดยอด อืม อืม ได้ใจเลย เนี่ยปลาที่พากันอบไปนี่นะปลาหางแดง มันสิมีโตมีไข่อยู่เด้ เดี๋ยวเลือกกัน ใช่วะ อืมตัวมีไข่ไปใส่แล้วมันพ้นร้อยกินแล้วเว้ยนี่ เออนี่เนี่ยตัวมีไข่พอแล้ว นี่ นี่ ไข่กับมีนั่น อืมโอ้มีไข่ เรียนมุกวะนี่ โอ้ยอันนี้ไข่ไก่บ่มันไข่ปลา อืม อืม ครับข้าวเหนียวครับนี่ทอดไข่เฮา สีไข่ออกคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆสิ ปลามันสีหลมบ่วะ เห็ดคือลูกอีสานเนาะครับเนาะ คำเขาเล่าสิใหญ่ๆดอกเราเล่าสิตักตักใส่แต่ว่าผมบ่ตักผมสิคุย นี่คุยนี่ มือเราต้องสั่นจังซี่ล่ะ อืม อืม คำปลาสวด อืม อืมคักขนาดนี้ อืม เข้ากันได้ดีครับ อบปลาทอดไข่เจียวครับตำบักแตง คักขนาด อืม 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 ใช่ปะ หมดเท่านั้นได้ปะ อืมทำยังไง คุยเขาปากกูน้อยๆนี่มันสิเข้าได้ไงวะ นี่ อืม อืม อบปลา อืม สดตำแตง อืม จานคือหมุนได้ว่าวันภัตตาคาร อืมกินสองคำ สิอิ่มเหรอ กินคำไง ปลาหางแดงเขื่อนลำปาวครับ ไปซื้อกันเจ้ามา บ่แพงนะครับห้าสิบบาทซ้ำเนี่ยมีแต่ปลาหางแดง อืม อืม ทอดไข่ทอดไข่ แซ่บทอดไข่ดีป่ะ
อืม
ปาดคำบักใหญ่เนาะปากน้อยๆนึง คุยคุยคุย เนี่ยจำน้ำจำน้ำ อืม อืม เกือบไม่ยำลิ้นเจ้าของ อืม ไข่ปลาหางเหลือง เอาล่ะ